สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำนะครับปันตา ครับ วันนี้จะพามาดูในการเปลี่ยนชุดซิงคอหรือแม็กซินของปั๊ม มิตซูเป็นปั๊มซุปเปอร์นะครับผมที่จะมีลูกไดแฟมกลมๆสีเหลืองๆอยู่ด้านบนนะครับปั๊มตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับเป็นปั๊ม แรงอัดแรงดันสูงนะครับส่งขึ้นใช้ได้หลายชั้นนะครับ วันนี้ซิงคอหรือแม็กซินรั่วดังนั้นวิธีการซ่อมวิธีการเปลี่ยนและวิธีการรื้อการถอด ตามปรีชาปั๊มน้ำพร้อมกับช่างของปรีชาปั๊มน้ำไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็ test ปั๊มเรียบร้อยนะครับผมก็คือตอนนี้เรา test test เพื่อจะดูว่ารั่วตรงจุดไหนนะครับ นี่ครับคราบน้ำ รั่วตรงจุดนี้เนี่ยซิงคอรั่วนะครับดังนั้น วิธีการซ่อมวิธีการถอดเราก็ต้องรื้อตรงจุดนี้ก่อนครับผมอ่าหมุนออกเลย หมุนออกเลยนะครับโอเค ชุด test น้ำเราก็ต้องหมุนออกเลยครับ หมุนออกเลย ครับเรารู้แล้วว่ารั่วตรงจุดไหนเป็นตรงไหนอะไรตรงไหนนะครับดังนั้นเราก็ ไปดูวิธีการกันต่อ คือเราต้องรื้อชุดนี้เอาเอาออกเลยครับ อ่า ใช้ น็อตออกเลยครับน็อตสี่ตัว กดเลยกด ครับตอนนี้ เราก็หมุนหมุนน็อตออกก่อนนะครับน็อตสี่ตัว อันนี้เป็นซูเปอร์นะครับผมเป็นปั๊มมิตซูซูเปอร์รุ่นไดแฟม มันจะมีเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์กับเก้าร้อยวัตต์นะครับ ก็คือแล้วแต่ คุณลูกค้าจะใช้แบบไหนเก้าร้อยวัตต์ก็แรงครับผมสิบชั้นได้อัดขึ้นนะครับ เจ็ดร้อยวัตต์ก็ เจ็ดชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นสบายสบายอัดขึ้นนะครับ อันนี้ซิงคอรั่วนะครับ หรือแม็กซินนั่นแหละเดี๋ยวเราก็ มาดูกันวิธีการเปลี่ยนวิธีการซ่อมนะครับตอนนี้เราก็ถอดมาแล้วครับผมในลักษณะอยู่แบบไหนครับเมื่อกี้ ลักษณะลักษณะเขาอยู่แบบนี้นะครับตอนนี้ตอนนี้เราก็ถอดน็อตสี่ตัวออกหมดแล้วเราก็ดึงออกเลยครับผมดึงปึ๊บ แล้วชุดนี้อย่าเพิ่งให้ขยับนะครับผมให้อยู่ตามตำแหน่งเดิมก่อนนะครับเพราะว่ารุ่นสี่ใบห้าใบนี้จะลำบากนิดหนึ่งในการซ่อม ดังนั้น ดู น็อตใบเห็นไหมครับ ใบข้างในกี่ใบกี่ใบอยู่ตรงนี้กันหมดนะครับ กดเข้าไป mark สักหน่อยนึง mark ให้เรารู้อ่าฝั่งไหนก็ได้ mark ไว้ นะครับผม ตัวนี้จุกจิกหน่อยนะครับผมเพราะว่าหลายใบ นะครับเขาเรียกว่าหลายใบหลาย ใบพัด ใบพัดปั่นน้ำนะครับปั๊มแรงนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเอาน็อตเบอร์สิบ เบอร์สิบหรือเบอร์สิบ เบอร์อ่าเพราะว่าน็อตพวกนี้เราจะใช้ตัวทีใช้คีมล็อกใช้อะไรจะไม่ค่อยดีนะครับผมเราส่วนมากเราจะใช้บล็อกกันอาจจะเป็นบล็อกไฟฟ้าหรือบล็อกลมก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าพวกนี้จะมีกระชาก เราจะต้องให้กระชากออกมาถ้าเกิดเราใช้ตัวทีใช้คีมล็อกไม่ได้เพราะมันจะหมุนตามอ่ะออกเลยครับ กดให้มันกระชากป๊อกป๊อกป๊อกเลยครับผม ได้ไหม ครับเห็นไหม เพราะว่าเราจะต้องใช้บล็อกนะครับถึงจะออกให้เรานะครับ ออกมาแล้ว ออกมาเสร็จเราต้องจำตำแหน่งจำแหวนกี่ตัวอะไรกี่ตัวนะครับผมอ่าจำไว้เรียงไว้อ่าดึงออกมาทีละชิ้นเรียงไว้อ่าเรียงไว้อ่าถูกต้องเอาวางไว้ให้เป็นตำแหน่งนะครับ การเอาออก ต้องค่อยๆให้ดูมุมเขาเนี่ยมันจะมีเหลี่ยม เห็นไหมครับ จะมีเหลี่ยมด้านในพยายามอย่า อย่าให้โดน อย่าอย่า นะครับจะมีเหลี่ยมครับ ต้องหมุนอ่าใช่ครับ กดไว้อ่ากดหัวกดท้ายไว้อ่าใช่ถูกต้อง นะครับ นี่เห็นไหมครับอันนี้เป็นลักษณะนี้ใบเยอะแยะอยู่ข้างในนะครับ พวกนี้จะให้หลุดไม่ได้นะครับผมพยายามอย่าให้หลุดต้องประคองไว้ดีๆนะครับ อ่าวางไว้นะครับตามตำแหน่งเลย อ่า ตำแหน่งเขาอยู่ตรงนั้น เห็นไหมครับแกน เนี่ย เขาจะเป็น ริมเป็นริมเนี้ย แล้วตัวนี้ใบตัวนี้เราต้องดูด้วยนะครับผมสปริงอยู่ในประมาณไหนอะไรอยู่ประมาณไหนนะครับอ่า เห็นไหมครับ อยู่ด้านไหนเมื่อกี้ออกมาด้านไหน มาร์กไว้ ไหนอยู่ในไหนอยู่นอก
นี่เข้า อันนี้ใน
อืมเขาก็ต่อ
อันนี้นอก
นอกนอหนูอ่านอหนู
นั่นแหละครับหัวลูกศรเนี่ย จำได้
ต่อไปก็เห็นไหมครับจะเป็นชุดสิงคอยตรงนี้ เห็นไหม อ่ะค่อยๆออกมาปึ๊บ ออกมา งัดออกมาเลยครับ ใช้ไขควงเล็กๆใช้ไขควง ออกมาแล้วเห็นไหมครับ อืม เนี่ยครับผมลองหงายดูเห็นไหมครับตัวนี้มันจะสึกหมดแล้ว อ่ะเนี่ย ช่วงนี้มันจะสึกหมดแล้วครับผมเอาเอากระเบื้องกระเบื้องออกมาด้วย เอามาตรวจดูด้วยกระเบื้อง อืม ชุดยางออกมาเลยครับ นะครับ ออกมาแล้วชุดเป็นคาบประกันเลยครับผมดูด้านหลัง คาบประกันเลยนะครับอันนี้เป็นชุดของเขาครับประกอบชุดเข้าไปเลย นี่นะครับอ่าเรียงไว้อ่าเรียงไว้ นี่เขาจะเป็นชุดอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือชุดเก่านะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปเอาอะไรมาใส่มาแล้วนะครับผมเข้ากระเบื้องก่อนเลยดับแรกอ่าแยกชิ้นก่อนนะครับเข้า
ต่อเลยครับตอนนี้ได้อะไรมาครับ
สินยางเข้าไปก่อน นะครับ ปึ๊บตามไปด้วยกระเบื้อง ครับ ปึ๊บ ใส่ให้เสมอกันนะครับผมน้ำหนักน้ำหนักลงให้เสมอเสมอกัน ถ้าเกิดน้ำหนักลงไม่เสมอกันแล้วมันจะปิ้นนะครับ สินยางที่อยู่ด้านในจะปิ้น แล้วก็จะรั่วยังไงก็ต้องรั่วอีกเพราะว่า โอลิงหรือชุดสินยางของกระเบื้องมันปิ้นนะครับ แต่ตอนนี้เราเข้าเสมอแล้วนะครับ เสมอไหมครับ เสมอแล้ว อ่ะต่อไปตามมาด้วยซินคอนะครับแม็กซินนั่นแหละครับ ปึ๊บ อืม ครับ สปริง สปริงใช้เป็นสปริงเดิมของเขานะครับผม อย่าเอาสปริงในชุดตัวใหม่เอาชุดตัวเก่าจะแน่นอนกว่านะครับจะชัวร์กว่า นะครับ ใส่ลงเหลี่ยมลงล็อกดีๆ อ่า โอเค ต่อไปเราก็เอา ใบ ใบที่อยู่ด้านในสุดนะครับเข้าไปเลยนะครับเข้าตามที่เรา mark ไว้นะครับเข้าไปเลย ปึ๊บอ่า นี้เราไปเอาชุด ชุดใหญ่ชุดสำคัญของใบนะครับผมชุดนี้เราต้องจับดีๆอย่าให้แตกแถวนะครับเนี่ยอย่าให้แตกแถว วางให้ตรงตำแหน่งดีๆอย่าให้แตกแถว รูด้านในมองดูให้มัน ไปในทางเดียวกัน ดูด้านใน มองดูให้เป็นทางเดียวกันนะครับเนี่ย อ่ะไปเลยสวม ค่อยๆโยกหา ค่อยๆโยก ค่อยๆโยก ดันเข้าไป ครับ mark เราอยู่ตรงไหนอ่าหันตรง mark อ่ามีรอย mark ไว้ mark ไว้เป็นการดีครับผม แล้วก็ใส่บูท บูทก็ต้องใส่ บูทต้องใส่ให้ตรงนะครับ ทีนี้เราก็ยิงด้วยไม่ว่าจะเป็นบล็อกลมบล็อกไฟฟ้า เราก็ยิงตามเดิมของเรานะครับ ครับตอนนี้เราก็เข้าตรงชุดใบพัดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผม mark ตรงตามเดิมหมดนะครับทีนี้ เราก็ปิด ฝาครอบฝาหน้าเข้าไปเลยครับนี่นะครับปิดเข้าไปตามเดิมเลยครับ อ่าเข้าไปเลยครับตรง ลงพอลงเสร็จเราก็หมุนน็อต อ่า ตรงตามนั้นเลยครับ อ่าตรงแล้วเราก็เคาะเข้าไป น็อตแยงเข้าไปก่อนก็ได้ อ่าน็อตแยงเข้าไปขนานกันไปเลย น็อตเข้าเลยครับอืม ตึงมืออ่าตึงมือก่อนนะครับอืม ให้แน่นพอประมาณนะครับเพราะว่า องค์ประกอบของปั๊มมิตซูนะครับส่วนมากจะเป็นพลาสติกหรือจะเป็น พลาสติกแข็งมีเป็นไฟเบอร์แต่เวลาเราหมุนน็อตเข้าไปแน่นๆอะไรแน่นๆเนี่ยบางทีก็แตกนะครับ เพราะเป็นพลาสติก จะไม่ค่อยถาวรเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องทำแบบยั้งมือนะครับไม่ใช่ว่าหมุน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 เลยไม่ใช่นะครับคุณลูกค้า <laughs> ครับอันนี้แน่นแล้วใช่ไหม ครับ แน่นแล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราต้องเทสน้ำนะครับอ้าวหันมา การ test น้ำเราก็ต้องหมุนลูกไดแฟมเนี่ยลูกบอลตัวเนี้ยไดแฟมนะครับหมุนเข้าไปเลย อ่าครับผม โอเค แน่นใช่ไหมแน่นแล้ว ทางน้ำเข้า ทางน้ำเข้า ตรงนี้เราจะ บังคับ แน่น แรงเลยทีทีเดียวไม่ได้นะครับผมแตกตรงนี้จะชอบแตก แตกแล้วก็หาอะไรยากครับ ตอนนี้เราจะเทสน้ำแล้วนะครับ ปั๊มถ้าเกิด พอเขามีกำลังอัดนะครับ พอเขามีกำลังอัดในตัวของเขาเนี่ย ในตัวเนี้ย เกเกเขาจะขึ้นให้เราเห็นทันทีเลยนะครับเห็นไหมครับ เกขึ้นแล้ว อ้าวติด อ้าว อันนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมในการเปลี่ยน ซิงคอหรือเปลี่ยนชุดแม็กซินนะครับตอนนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมก็จะส่งคืนลูกค้าแล้วนะครับดูแล้วพอเข้าใจเนาะ
เป็นไงครับ
<laughs> ครับก็คือแบบวิธีการก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ก็พยายามสังเกตดูแล้วเราก็จะทำได้ซ่อมได้นะครับ หรือน็อตสี่ตัวหมุนออกค่อยๆออก มีการ mark ด้านบนเราก็ mark ไว้ mark ไว้กันลืมนะครับ เราก็ mark เสร็จน็อตน็อตเนี่ยก็คือหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราไม่มีบล็อกไม่มีบล็อกลมไม่มีบล็อกไฟฟ้า เราก็อาจจะใช้เป็นตัว T หรือ ใช้เป็นตัว T นะครับผมขอแนะนำให้ใช้เป็นตัว T แต่เราต้องล็อกล็อกตรงตูดใบพัด ใช้ไขควงล็อกหรือใช้อะไรล็อกก็ได้ครับผมเสียบเข้าไปล็อกไปไม่ให้หมุนตาม เพื่อที่จะหมุนน็อตออก คือพูดง่ายว่าเราต้องด้านหลังเนี่ยเราต้องล็อกล็อกล็อกแกนมอเตอร์ให้ได้ เราถึงจะจะถอดออกได้นะครับ ต้องหาวิธีการเอาน็อตที่ล็อกตรงใบพัดเนี่ยออกให้ได้ ออกเสร็จ การเอาออกทั้งชุดชุดใหญ่ของเขาเนี่ยห้าใบหกใบเจ็ดใบอะไรเนี่ยต้อง แนบดีๆ เขย่าเขย่านี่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 ให้ใบเนี่ยมันเรียงกันเรียงกันอยู่ด้านใน ไม่ใช่มันเป็นสับฟันปลานะครับผมถ้าเกิดใบสับฟันปลาเนี่ยจะเข้าลำบากทำยากมาก ดังนั้นต้องเขย่าเขย่าเขย่า เขย่านี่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 ให้มันตรง ให้มันตรงใบมันก็จะเรียงกันรูนก็จะเรียงกันเสมอกัน มันก็จะมาในแนวแนวแนวเดียวกัน แล้วเราก็ค่อยๆถอด กำมือกว้างๆว่าไม่มือกับนิ้วชี้ ค่อยๆดึงถอยออกมา วางให้เป็นตำแหน่งวาง อย่าให้ข้างในใบพัดข้างในขยับชนกัน มันจะทำลำบาก แต่ถ้าเกิดมันมีการสับฟันปลาอยู่ข้างใน ต้องใช้เหล็กเล็กๆ ตีตีรูด้านในให้มันไปในทางเดียวกันนะครับ ก็พยายามทำและพยายามสังเกตดูนะครับ ดังนั้นวันนี้ปรีชาเอาความรู้เล็กๆน้อยๆพอเป็นในแนวทางให้ท่านดูและศึกษาดูนะครับ ลองไปทำดูนะครับ แล้วท่านก็จะได้ทำเป็นจะได้เซฟในกระเป๋าตังค์นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและคอยให้กำลังใจ หรือมี ข้อสงสัยหรือมี ตรงไหนที่ทำไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ก็โทรมาสอบถามปรีชาปั๊มน้ำได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง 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 ศูนย์ หนึ่ง ครับผมส่วนวันนี้สวัสดีครับผมแล้วพบกันใหม่เด้อครับ